Chan on the beat.
สวัสดีครับ นักเรียนวันนี้อาจดูแปลกไปเพราะเห็นว่าครูใหม่ใหม่ก็สอนไปแล้วแรปไปมาว่าเข้าท่าเลยมาลองทำดู เอาจะลองแรปดูว่าเข้าท่ายังไง เมื่อคาบที่แล้วพูดเรื่องความสอดคล้องของประธานกริยาแต่เห็นกฎเราต้องร้อง แต่อยากให้จำไม่นักเรียนทำได้ใส่ดนตรีเข้าไปจะจำได้ไม่ลืม ข้อแรกต้องดูประเภทของประธานว่ามันเป็นอะไรจะได้ใช้ให้ถูกทาง หากมาตัวเดียวสิ่งเดียวเรื่องเอกพจน์จะจำยังไงให้หมดก็มันไม่ได้เติม s นอกจากเรื่องนี้ยังมีพวกระยะทางไม่ว่าไกลเท่าไหร่ยังต้องนับเป็นหนึ่งทาง ระยะเวลาหลายปีหรือ1ปีก็ต้องจำให้ดีเป็นเอกพจน์ตลอดกาลส่วนพวกไม่เจาะจงที่ผสมกันมาเช่น some any every no มันก็เป็นเหมือนกัน นักเรียนจำได้ไหม เช่น some บวก body ออกมาเป็น somebody ที่แปลว่าบางคน something somewhere บางสิ่งหรือบางแห่ง แต่ว่าทุกทุกแห่งให้ใช้ everywhere anyone anything ใครใครหรือสิ่งใด ทุกตัวมีความหมายแต่นับรวมเป็นหนึ่งได้ either neither ที่ใช้กับทั้งสอง แต่ว่ามันปรองดองนับรวมกันมากริยาที่ต้องใช้เป็นเอกพจน์มันนับรวมกันหมด เลือกพจน์ให้ถูกนะ เว้นแต่ว่า both ที่ต่างจากทั้งคู่นักเรียนลองตรองดูต้องใช้กริยาแบบไหน มันแปลว่าทั้งสองไม่ได้นับรวมกันต้องใช้กริยาอีกอัน เช่น are เช่น were คำบอกปริมาณที่มันมากับ of ต้องดูให้รอบคอบเพราะมันเป็นประธาน แต่ไม่ได้บอกว่ามันมีเท่าไหร่ แต่ต้องจำให้ได้ว่าต้องดูที่คำนาม หากเป็นนามนับได้มันจะเป็นพหูพจน์ กริยาต้องงดเติม s ทันที แต่หากมันเป็นนามนับไม่ได้จะเป็นรูปอื่นไม่ได้ต้องเป็นเอกพจน์นะสิจะยกตัวอย่างคำบอกปริมาณที่มันเป็นประธานให้นักเรียนเข้าใจ พวก some of a lot of most of ก่อนที่จะตอบต้องดูที่คำนาม a large number หรือว่า large amount พวกนี้ก็เข้ากฎต้องดูที่คำนาม a great deal or a part of a half of ก่อนที่จะตอบก็ต้อง ดูที่คำนาม 10 ปี 10 กิโลหรือว่า 10 บาทจะให้ดูไม่ประหลาดกริยาเอกพจน์เท่านั้น ยังไงกันบ้างกับเรื่องทั้งหมด ดูยังไงก็ลืมหมด ลองมาฟังแร็ปดู อังกฤษไม่ยากแต่ไม่ได้บอกว่าง่าย แต่ต้องใช้หัวใจเปิดรับในบางทีก่อนจบคลิปนี้ฝาก subscribe กดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ทีโย่
Sean on the beat.
<laughs>